ขอแบบว่ากำลังใจจากแฟนคลับของหนุ่มไบร์ทเขาด้วยนะน้องโซ่ คนที่อยู่ข้างหลังเขาก็อิจฉาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ พวกนู้นเขาอยู่ไกลครับแต่ว่าหัวใจส่งถึงกัน
อย่างนี้นี่เองถึงได้รักได้หลงกันขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราขอเชิญศิลปินทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่น้องโซ่เดี๋ยวเชิญน้องไบร์ทขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงน้องเนสแล้วก็น้องต้นด้วย เชิญค่ะ โอ้โห วันนี้ประกบข้างหนุ่มหล่อสาวสวยเมื่อสักครู่นี้นะแฟนคลับน่ารักมากเลยบอกพี่ว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าเวลาพี่จัดรายการก็อย่าลืมเปิดเพลงของน้องเขาด้วยนะช่วยขายของกันจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้แต่ละคนพูดถึงความรู้สึกกันหน่อยก็แล้วกันนะคะวันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งเนาะของโครงการดีๆเพื่อพ่อหลวงของเราด้วยนะคะอ่ะเริ่มจากทางด้านนี้ก่อนละกันเชิญค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ ได้มีส่วนร่วมในโครงการครั้งนี้นะครับ เพราะว่า ได้มามอบความสนุกให้ทุกคนด้วย แล้วก็ได้มาขายเสื้อช่วยขายเสื้อ
ใช
เหมือนขอ่งไปเนี่ยตัวนี้ครับก็เริ่มจาก 999 บาทครับ
ค่ะ
แต่ว่าใครจะให้ราคาเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาเลยครับผม
นี่ ขอเสียงน้อง Bright หน่อยจ้า โอเค อ่ะเชิญค่ะน้องโซ่
ครับวันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มาเจอคนหน้า love หน้าไลค์ครับ แล้วก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมขายเสื้อเพื่อเอาเงินไปถวายในหลวงนะครับก็ของผมก็เริ่มต้นที่ตัวที่ 9,999 บาทครับแต่ว่าใคร นั่นแหละ ก็ถ้าใครใจบุญก็ซื้อราคามากกว่านี้ก็ได้นะครับครับขอบคุณมากครับ
แฟนคลับโซ่สู้ไหม สู้นะสู้สู้อย่างนี้ได้ไงแล้วเราสู้สินะอ่ะมาเชิญที่ด้านนี้ต่อเลยค่ะเชิญค่ะน้องเนส
ค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาร่วมขายเสื้อเพื่อว่าที่จะไปทำบุญกันนะคะ รายได้ทั้งหมดก็จะถูกเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะใช่แล้วก็เสื้อตัวนี้ที่เนสใส่นะคะ
ใช่
สวยงามมากจะมีเพชรค่ะ เป็นเพชรจริงเลยนะคะของชวารอฟสกี้นะคะ
ค่ะใช่
เริ่มต้นราคาที่ 9,999 บาทค่ะ ใช้เลขสวยมากถ้าใครสนใจอยากจะได้เสื้อสวยๆไว้ใส่นะคะ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ ก็สามารถมาจับจองกันได้เลยหรือว่าจะ มอบให้มากกว่านั้นก็ได้จะให้มากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะคะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยๆทีละ step แนะนำกันไปก่อนอ่ะเชิญค่ะน้องต้น
สวัสดีครับ ลืมกันไปหรือยังครับ น้องๆน้องๆรุ่น9มานะครับ วันนี้ก็เป็นพี่รุ่น8คนเดียวนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ นี่ ลืมไม่ลืมดูสิ
ยังไม่ลืมใช่ไหมครับป้ายไฟยังเหนียวแน่นอยู่
ป้ายไฟมายังเหนียวแน่นอยู่เลยน้องต้น
วันนี้ก็ดีใจมากครับจริงๆแล้วตอนที่แถลงข่าวโครงการ Our King เนี่ยต้นก็ได้มาด้วย แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำรายได้ในการขายเสื้อเข้ากับโครงการ
ค่ะ
Our King นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อย่างที่บอกครับเราก็จะตั้งราคาไว้เท่านี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีจิตศรัทธาอยากจะบริจาคมากกว่านี้ยังไงก็เต็มที่ได้เลยครับ
ถูกต้องแล้วโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันทางด้านนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไมโครโฟนให้ทุกคนถือเสื้อนะคะใน แบบของตัวเองมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็เป็นแบบ Swarovski ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการเริ่มต้นก้าวสู่ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี้ยเราจะต้องเริ่มแบบแรงๆกันหน่อยเราจะได้แรงกันทั้งปีแล้วศิลปินเราก็จะได้แรงไปด้วยทั้งปีนะคะเริ่มต้นจากหนุ่มแรงๆคนนี้ก่อนหนุ่มไบร์ทอันนี้ของน้องไบร์ทราคาอยู่ที่ ก่อนอันนี้ สลับกันกับน้อง
อันนี้ติดเพชรครับแพงหน่อย
แฟนคลับช่วยดูไปขโมยของเขามาเห็นไหมเขามีอะไรกันตลอดเลยอ่ะ นี่เป็นมุกของทีมงานหรือว่าตั้งใจ เขาจะต้องมีอะไรกันตลอดเลยสองคนเนี้ย ใช่ไหมอ่ะ999 บาทของน้องไบรท์นะคะอันนี้เสื้อนี้นะคะใส่แล้วสวยใส่แล้วก็เนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับในหลวงแล้วเดี๋ยวเรามีแจกลายเซ็นด้วยหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะคะเราตั้งราคาอยู่ที่ 99939 เท่านั้น ใครจะเป็นคนเริ่มต้นในการได้รับเสื้อตัวนี้ไปก่อนน้องไบร์ทช่วยพี่หน่อยช่วยพี่เชียร์หน่อย
มาเลยครับผมถูกครับผม999 บาทเอง
มันต้องอย่างนี้แหละ
เอาเลยฮะ
อ่ะ
ใครสนใจบ้าง
แฟนคลับน้องไบร์ทอย่านะเดี๋ยวทางด้านนี้เขาจะแบบว่ามาแบบแรงๆเลยนะอันนี้93ตัวเองนะใส่แล้วเนี่ยเดี๋ยวได้เสื้อของนี่น้องไบร์ทด้วยเดี๋ยวเผลอๆนะคุยหลังไมค์ได้ข้างในตัวนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะมีใครสนใจเริ่มต้นตั้งราคาก่อนไหมคะ999พี่ว่าไงคะสนใจไหมคะ ทางนี้ราคาเท่าไหร่คะ 1,500อ่ะพี่ชื่ออะไรคะ พี่กัน อ๋ออ่ะพี่อันคนสวยเริ่มอยู่ที่ 1,500 บาทอ่ะมีใครจะสู้ราคาต่อไหมคะข้างหลังยกมือนี่แปลว่าอะไรคะ เอาไงคะ สนใจไหมคะพี่อัน1500มีใครอยากจะสมทบทุนในรายได้อะไรคะ bye bye โถมีการ bye bye ศิลปินไปอยู่ข้างหลังอย่างนั้นด้วยไอ้เราก็นึกว่ายกมือขึ้น มีใครสนใจเพิ่มขึ้นไหมคะ เท่าไหร่คะ5,000 5โอ้โห ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย มา พี่อะไรคะ
ผมได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ
ใจเย็นใจเย็นเราบิวไปเรื่อยๆเราบิวไปเรื่อยๆบิวไปเรื่อยๆพี่อะไรคะ
พี่นุชครับ
พี่นุชนี่ พี่นุชอยู่ที่ 5,000 มีใคร แรงกว่าพี่นุชไหมคะ แฟนคลับน้องไบร์ทเราจะต้องสู้นะสู้ตายเพื่อเนี่ยศักดิ์ศรีของน้องเขาเลยนะน้องเขาเป็นคนถือตัวนี้อยู่นะ <laughs> แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งนำมอบกับในหลวงมีไหมคะ มีใครสนใจเพิ่มกว่า 5,000 ไหมคะ 5,000 ไหมคะ ไม่อย่างนั้น เราจะนับแล้วนะ น้องไม่มีค่ะอ่ะเชิญค่ะพี่อะไรคะ 7,000 เอา 7,000 แล้ว 7,000 แล้ว อ่ะพี่อะไรคะทางด้านโน้นพี่อะไร พี่อะไรคะ น้องใบทราบชื่อไหมคะ
ต้อยพี่ต้อย
พี่ต้อย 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 7,000 พี่อันยังไหวอยู่ไหมสู้ไหมพี่อันว่ามาพี่อันอุตส่าห์ตั้งไหวไหมนุช 7,000 แล้วพี่นุช 5,000 ยังไงฮะ10,000พี่นุชเอา10,000นะ เขาบอกว่าไม่ให้เกิดแต่มันไปแล้วอะพี่ไปเลยตามเลยนะ10,000นะ เอาไหมคะ10,000ครั้งที่หนึ่ง 10,000ครั้งที่สอง และ ยังไงคะ10,000ครั้งที่สามอ่ะตกเป็นของพี่นุชเลย นะคะและเดี๋ยวทางด้านพี่นุชเชิญหาพี่เสื้อสีดำแต่ตัวขาวนะข้างหลังนะคะเชิญเลยนะคะอ่ะปรบมืออ่ะให้กับบอกว่าอะไรความรู้สึกนิดนึงให้กับพี่นุชหน่อยค่ะน้องไบร์ท
พี่นุชครับ ทำบุญครั้งนี้พี่นุชได้ไปเต็มๆเลยฮะ ขอให้สวยๆยิ่งขึ้นนะครับ อะไรนะ เอาเดี๋ยวให้ไบร์ทเหรอโอ้โห
เนาะ ซื้อเสื้อตัวละหมื่นให้น้องไบร์ทอ่ะ อ่ะขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับพี่นุชหน่อยค่ะ